คืนวันเกิดของฉันควรเป็นคืนที่มีแต่คำว่ารักจากสามีแต่กลับกลายเป็นคืนที่ฉันเห็นเขาอาบน้ำกับผู้หญิงอีกคนในคอนโดลับทั้งที่ฉันถือเค้กวันเกิดอยู่ในมือฉันทำเพียงแค่ยิ้มแล้วบอกเพื่อนร่วมงานว่าไปเซอร์ไพรส์เขากันคืนนี้เป็นคืนวันเกิดของฉันคืนที่ควรเต็มไปด้วยความสุขแต่ตั้งแต่เช้าฉันก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกติของพัชระสามีของฉันเขาแทบไม่สบตาพูดสั้นๆและรีบออกจากบ้านเหมือนมีอะไรต้องซ่อน พัชระเป็น ซี อี โอ ของบริษัทใหญ่ที่ฉันทำงานอยู่ด้วยฉันเป็นหัวหน้าแผนกบุคคลเราแต่งงานกันมาสามปีทุกอย่างเหมือนจะปกติจนกระทั่งสามวันก่อนฉันเห็นเขาซ่อนโทรศัพท์เขินๆเวลาอ่านข้อความและชอบทำตัวลุกลี้ลุกลนเวลามีสายเข้า ตอนแรกฉันพยายามคิดในแง่ดี แต่หัวใจคนเรามันโกหกไม่ได้ เย็นวันนั้นเขาบอกว่าจะมีประชุมด่วนกับผู้บริหารทั้งคืน คำโกหกที่แย่มากคือคำโกหกที่คนใช้เหมือนเราต้องเชื่อ ฉันยิ้มพยักหน้าและตอบกลับว่าโอเคค่ะ แต่ความจริงคือฉันวางแผนอะไรบางอย่างไว้แล้ว ฉันชวนเพื่อนร่วมงานสนิทสองคน แป้งกับพิมพ์ คืนนี้ไปเซอร์ไพรส์วันเกิดฉันกันหน่อยได้ไหม ทั้งคู่ถามว่าเซอร์ไพรส์แบบไหน ฉันตอบสั้นๆ ไปจับชู้ พวกเธออึ้งแต่ก็ยอมไปด้วย แป้งพูดเบาๆว่า ถ้าไม่ชอบใจอะไรจะกลับก่อนก็ได้นะฉันอยู่ข้างเธอเสมอ ฉันยิ้มแต่ในใจมันแหลกละเอียดไปแล้วครึ่งหนึ่ง รถของพัชระจอดอยู่ที่คอนโดแห่งหนึ่ง คอนโดที่ฉันไม่เคยรู้ว่าเขามี นั่นแหละคำตอบมันชัดเจนตั้งแต่ตรงนี้แล้ว ฉันถือเค้กวันเกิดไว้ในมือ จุดเทียนเตรียมไว้ทั้งที่หัวใจไม่ได้อยากให้มันสว่างเลยแม้แต่นิดเดียว เราขึ้นลิฟต์ไปชั้นยี่สิบสี่ ฉันยืนหน้าประตูห้อง สองพันสี่ร้อยเก้า ห้องที่เขาโกหกว่ามาประชุมผู้บริหาร ฉันยิ้มสูดลมหายใจ แล้วเคาะประตูเบาๆไม่มีเสียงตอบรับ ฉันบิดลูกบิดดู ล็อก แต่เสียงน้ำฝักบัวดังชัดเจน และที่ทำให้มือฉันสั่นที่สุดคือได้ยินเสียงหัวเราะบางเบาเป็นเสียงผู้หญิง พิมพ์กระซิบ แน่ใจนะจะเปิดจริงๆเหรอ ฉันยิ้ม ยิ้มที่เจ็บที่สุดในชีวิต แล้วตอบว่า นี่มันวันเกิดฉันฉันควรได้รู้ความจริง ฉันโชว์การ์ดลับใบหนึ่งที่แอบคัดลอกจากบริษัท กุญแจแม่แบบที่ใช้ในคอนโดสำหรับเหตุฉุกเฉิน ฉันไม่คิดว่าจะได้ใช้กับสามีตัวเองแต่ตอนนี้ถึงเวลาจริงๆฉันเสียบการ์ด ไฟหน้าประตูกระพริบ ติด ประตูปลดล็อก ฉันเปิดเข้าไปอย่างเงียบที่สุด ความชื้นของไอน้ำลอยออกมาทันที เสื้อสูทของพัชระถูกโยนทิ้งไว้ที่โซฟา กับเดรสของผู้หญิงสีดำบางๆนอนกองอยู่บนพื้น รองเท้าส้นสูงวางอยู่ตรงพรมหน้าห้องน้ำมันชัดเจนสุดๆจนเจ็บแทบหายใจไม่ออก ฉันเดินไปถึงประตูห้องน้ำ แป้งกับพิมพ์ยืนข้างหลังฉัน พวกเธอส่ายหน้ารู้ว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น ฉันเคาะประตูห้องน้ำดังๆเสียงน้ำหยุด เสียงผู้หญิงในนั้นพูดว่า ที่รักใครมาเหรอคะ หัวใจฉันแทบแตกเป็นชิ้น พัชระตอบเสียงสั่นๆไม่มีไม่มีใครเดี๋ยวออกไป ฉันตบประตูห้องน้ำหนึ่งที ดังจนทั้งห้องเงียบกริบ แล้วพูดด้วยเสียงนิ่งที่สุดในชีวิต สุขสันต์วันเกิดนะคะที่รัก เปิดประตูสิฉันมีเซอร์ไพรส์มาให้ ภายในห้องน้ำเงียบเงียบจนเหมือนกำลังนับลมหายใจของปีศาจ ฉันหันไปพยักหน้าให้แป้งกับพิมพ์ ทั้งคู่ยกโทรศัพท์ขึ้นเตรียมบันทึกทุกอย่างเป็นหลักฐาน ฉันพูดต่อ เสียงเรียบ เปิดประตูเดี๋ยวนี้ เสียงกรดังกึก ประตูถูกเปิดออกช้าๆไอ้น้ำลอยออกมาพร้อมกับภาพที่ไม่มีผู้หญิงคนไหนควรเห็น พัชระยืนอยู่ในผ้าขนหนู และข้างหลังเขา ผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ในสภาพเปลือยท่อนบนใช้แขนปิดอกตัวเอง เธอคือมีนา เลขาส่วนตัวของเขา ผู้หญิงที่ทำงานกับเขามาสองปี ผู้หญิงที่ชอบเรียกฉันว่าพี่สะใภ้ ใจฉันเหมือนถูกแทงซ้ำๆฉันยกเค้กขึ้น แล้วพูดเบาๆสามีที่ดีควรอยู่ฉลองวันเกิดกับภรรยาไม่ใช่แบบนี้ แป้งกับพิมพ์ยืนถ่ายวิดีโอไม่หยุด มีนาหน้าซีดแต่พัชระกลับยกมือขึ้นแล้วพูดคำที่ทำให้ฉันหมดศรัทธาไปทั้งชีวิต เธอมานี่ทำไมมันไม่ใช่อย่างที่เธอคิดนะ น้ำตาฉันไหลเองโดยที่ฉันไม่รู้ตัว ฉันหัวเราะทั้งน้ำตาแล้วตอบกลับว่า พัชระมันเป็นอย่างที่ฉันเห็นทั้งหมดนั่นแหละ เขาจะพูดต่อแต่ฉันพูดขัดทันที เสียงชัดเจน นิ่ง แต่เจ็บจนแทบขาดใจ คืนนี้ไม่ใช่แค่ฉันที่มาเห็น แต่ทั้งบริษัทจะได้เห็นความจริงของ ซี อี โอ ด้วย เขาหน้าถอดสีทันที เพราะเขารู้ว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น จะทำลายเขาแบบที่เขาไม่เคยคิดมาก่อน ฉันยืนจ้องพวกเขาอยู่กลางห้องน้ำหรูของคอนโดซีโอชั่วนั้น อบไอน้ำร้อนๆจากฝักบัวทำให้ทุกอย่างเหมือนฉากในละครน้ำเน่า แต่นี่คือชีวิตจริงที่กำลังจะพังต่อหน้าต่อตา ดารินีผู้หญิงที่ฉันคิดว่าเป็นน้องในทีม กลับยืนซุกตัวอยู่ข้างกายสามีฉันเหมือนมันเป็นสิทธิ์ของเธอ สามีฉันหน้าเสียจนพูดไม่ออก ส่วนดารินีทำได้แค่เอาผ้าขนหนูปิดร่างกาย แต่รอยลิปสติกที่ติดอยู่บนคอสามีกลับชัดเจนราวกับเธอตั้งใจทิ้งมันไว้เยาะเย้ยฉัน เพื่อนร่วมงานที่มาด้วยกระซิบเบาๆแกฉันว่าแกถ่ายไว้เลยนะหลักฐานชัดขนาดนี้เอาให้มันดิ้นไม่หลุด ฉันไม่ตอบ เพราะตอนนั้นฉันโกรธเกินกว่าจะคิดเป็นคำพูด มือของฉันสั่นแต่หัวใจของฉันกลับนิ่งอย่างน่ากลัว ฉันเดินเข้าไปช้าๆมองหน้าพวกเขาทีละคน ก่อนจะพูดด้วยเสียงที่ทั้งห้องเงียบลงทันที นี่คือเซอร์ไพรส์วันเกิดที่ฉันตั้งใจทำให้เธอ หวังว่าเธอจะชอบนะคะ สามีฉันรีบยกมือไหว้ ที่รักฟังผมก่อนเรื่องมันไม่ใช่อย่างที่ ฉันตัดบท ไม่ใช่งั้นขอถามตรงๆเธอใส่ผ้าขนหนูอยู่ในฝักบัวกับพนักงานตัวเองแบบนี้เพื่อประชุมงานใช่ไหม เขาเงียบ ดารินีก็ก้มหน้าจนคางแทบติดอก เพื่อนร่วมงานฉันยกมือถือขึ้น โอเคงั้นเดี๋ยวฉันส่งคลิปให้ฝ่ายทรัพยากรบุคคลนะคะจะได้ตรวจสอบเรื่องพฤติกรรม ซี อี โอ กับลูกน้อง สามีฉันตาเบิกกว้างทันที เพราะนั่นไม่ใช่แค่เรื่องในครอบครัวอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องที่อาจทำให้เขาตกเก้าอี้ ซี อี โอ ได้ในพริบตา ฉันหันไปหาดารินี เธอรู้ไหมว่าเขามีครอบครัวแล้ว ดารินีตอบเสียงสั่น รู้ค่ะ คำตอบนั้นทำให้หัวใจฉันเหมือนโดนบิดด้วยมือเปล่า ฉันสูดหายใจลึกๆก่อนพูดต่อ งั้นดีเลยอย่างน้อยเธอก็รู้ว่าตัวเองกำลังทำลายใครอยู่ ห้องน้ำทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบ มีเพียงเสียงน้ำไหลที่กลายเป็นเสียงเย้ยๆในหูฉัน ฉันหยิบกระเป๋าขึ้นมา แล้วบอกเพื่อนร่วมงานว่า ไปกันเถอะเรื่องที่เหลือฉันจัดการเองได้ ก่อนออกจากประตูฉันพูดกับสามีเป็นประโยคสุดท้าย คืนนี้เธอไม่ต้องกลับบ้าน เขาเดินตามมาเหมือนอยากอธิบาย แต่ประตูคอนโดถูกฉันปิดลงตรงหน้าเขาแบบไม่ลังเลแม้แต่วินาทีเดียว เมื่อออกมาข้างนอกลมกลางคืนพัดแรงจนฉันรู้สึกชา แต่ในใจฉันกลับมีไฟบางอย่างลุกขึ้นมาแทนความเจ็บปวดหลังจากที่ฉันเดินออกจากคอนโดคืนนั้น ชีวิตของฉันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความเจ็บปวดที่เคยแน่นหน้าอกกลับถูกแทนที่ด้วยสติและความตั้งใจใหม่ เช้าวันรุ่งขึ้น สามีฉันโทรเข้ามาไม่หยุด ข้อความเด้งรัวจนมือถือแทบล้น แต่ฉันไม่เปิดอ่านแม้แต่ฉบับเดียว ฉันตั้งใจไปที่ออฟฟิศตั้งแต่เช้า พร้อมหลักฐานทุกอย่างที่เพื่อนร่วมงานช่วยเก็บไว้ให้เมื่อคืน ไม่ใช่เพื่อทำลายเขา แต่เพื่อปกป้องตัวเองจากคนที่โกหกมาทั้งชีวิต เมื่อฉันเข้าห้องประชุม ทีมบริหารระดับสูงนั่งรออยู่แล้ว เสียงกระซิบดังไปทั่ว ทุกคนรู้เรื่องอื้อฉาวของซีอีโอภายในเวลาไม่ถึงครึ่งวัน สามีฉันเดินเข้ามาช้าๆ พยายามมองหน้าฉันเหมือนขอความเห็นใจ แต่ฉันไม่สนใจสายตานั้นอีกต่อไปแล้ว ฉันวางแฟ้มลงบนโต๊ะ นี่คือหลักฐานพฤติกรรมที่ขัดต่อจรรยาบรรณของ CEO และทำให้องค์กรเสียชื่อเสียงค่ะ คณะกรรมการเปิดดูทีละภาพทีละวิดีโอ ไม่มีใครพูดอะไร เพราะหลักฐานมันชัดกว่าคำอธิบายทุกคำ สามีฉันพูดขึ้นด้วยเสียงสั่น เราคุยกันก่อนไหมเรื่องนี้มันเป็นเรื่องในครอบ ฉันตัดบทอย่างสงบ มันกลายเป็นเรื่องขององค์กรตั้งแต่เธอพาพนักงานเข้าไปอาบน้ำด้วยแล้วค่ะ เขาพูดอะไรไม่ออกอีก หนึ่งในบอร์ดกล่าวขึ้น เพื่อความโปร่งใสซีควรถูกพักงานทันทีระหว่างการสอบสวน เสียงนั้นเหมือนลั่นกลองชัยให้ฉัน เพราะมันคือขีดเส้นจบของผู้ชายที่ฉันเคยรัก สามีฉันพยายามลุกขึ้นและเดินมาหาฉัน แต่ฉันเก็บของแล้วเดินออกจากห้องประชุมโดยไม่แม้แต่หันกลับไปฉันกลับมานั่งที่ห้องของตัวเองเงียบๆ น้ำตาไหลออกมาเองโดยไม่ต้องบังคับ ไม่ใช่เพราะเสียใจที่เสียเขาไป แต่เพราะฉันเสียดายเวลาหลายปีที่ทุ่มเทให้คนที่ไม่เห็นค่า เพื่อนร่วมงานส่งข้อความมา แกเก่งมากวันนี้แกยืนหยัดเพื่อศักดิ์ศรีของตัวเองจริงๆ ฉันยิ้มทั้งที่ยังร้องไห้ ขอบใจนะอย่างน้อยวันนี้ฉันก็ไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไปแล้ว คืนนั้นฉันเปิดไฟแค่ดวงเดียว มองตัวเองในกระจกนานมาก ความหม่นหมองที่เคยมี ถูกแทนที่ด้วยสายตาใหม่ สายตาของผู้หญิงที่รู้ว่าฉันยื่นเรื่องขอหย่า เขาขอให้ฉันกลับไป สัญญาว่าจะเปลี่ยนตัวเอง บอกว่าเขาผิดและอยากเริ่มใหม่ ฉันตอบง่ายๆ ด้วยน้ำเสียงที่นิ่งสุดในชีวิต เราไม่ได้จบกันเพราะเธอทำผิดครั้งเดียวเราจบกันเพราะเธอทำให้ฉันเชื่อว่าฉันไม่สำคัญ เขาน้ำตาคลอ แต่ฉันไม่สั่นคลอนเลยแม้แต่นิดเดียว ฉันลงชื่อในเอกสาร แล้วพูดกับเขาประโยคสุดท้าย ขอบคุณนะที่ทำให้ฉันรู้ว่าฉันคู่ควรกับชีวิตที่ดีกว่านี้ ฉันเริ่มต้นชีวิตใหม่ ได้งานใหม่ในบริษัทใหญ่ มีทีมงานที่ให้เกียรติ มีเพื่อนที่สนับสนุน และมีหัวใจที่แข็งแรงกว่าเดิม ทุกครั้งที่มองย้อนกลับไป ฉันไม่รู้สึกเสียใจเลย เพราะเรื่องอื้อฉาววันนั้น คือจุดเริ่มต้นของตัวฉันคนใหม่ ฉันไม่ได้ชนะเขา ฉันชนะตัวเองต่างหาก แล้วฉันก็เดินต่อไป ด้วยหัวใจที่ไม่เคยสวยงามเท่านี้มาก่อน